นุ่นถ้านุ่นเข้าไปก่อนนุ่นเข้าไปลึกนะตัวกลางอ่ะ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนแทงดีอย่างกี้
ถ้าหลุดนะถ้าหลุดนะ
มืออาชีพมาก เฮ้ยพี่นุ่นหันมาบัฟหมาหน่อย หันมาบัฟหมาหน่อย
เข้าไปแล้วเบสใส่ตัวเองที่หานะ เห็นบ่อยเกิน
ถ้าเราทูแพงขวาเลย
อย่าลืมบัฟหมานะ
เดี๋ยวไม่มีแก
เอาวานตาย วานแตก
แขนนุ่นไงเอ้า
มึงมี
เอาเรื่องร้อย เดี๋ยว
หาชนได้ปะ ชนไม่ได้
มาเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนอื่นเข้าก่อนคนอื่นเข้าก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
พี่ต้มพร้อมไหมพี่
ลงแล้วลงแล้วเป็นเลย
ไปอะไรนะ พี่ต้มหาย
เอาเลยละ
เดี๋ยวนะแก่สามใช่ปะ
พี่ต้มหายไป
ต้องอยู่นี่
แตกแล้ว
คือขาเดียวที่เหลือที่เหลือไม่ไปขาเดียวไม่เข้าใจนะ
แทงยืนไปก่อนนะยืนก่อนเดี๋ยวไปคนอื่นไปหาอื่นเลยก็ได้โอเค
ไปตัวขวาเลยนะ
ตัวขวาเลยไปตัวขวาเลย
อุ้ยน่ากินยาทองตาย
ขอเอสพีหนะครับพี่
ตัวขวา
ไวจัด
โอ้โหตัวแรก2 นาที
แล้วเหมยตู้เป็นบั๊กปะวะ
พี่ตุ้มโดนแบน
ทุกวันคิวเราไม่
โอ้ยแต่เก่งดูนี่น่ะ
ขอโทษ ขอโทษ
คิวเราแม่งสุ่มเสี่ยงทุกวันเวลาเล่นแต่ละรอบ
ขาแตกเลยเหรอ
สองรอบ
ล้างไปแล้วเพิ่งล้างไป
งานเข้า
เยอะ
ผู้แพ้ที่หัวแม่ง มึงเจดู
เมินกูอีกแล้วล่ะ
ฮะพี่เจอยู่ไหน เอาอยู่นู่น
โดนวะ
โจ๊ะ
ไม่ลืมนะ
ดูดอทดีกว่า เฮ้ย รู้สึกอยากตีเหมือนกันนะดอท ไม่ได้เข้าดอทนานแล้ว
อีช้า
ยืนสวยรอบนี้ยืนสวยชอบชอบ
อย่างยากเลย
ยืนสวย โอ้นิ่งเลยนิ่งเลยว่ะนิ่งเลยว่ะดีดีดี
ถ้าตามปอนมาตี้นู้นลงได้อะ
พี่บอลไม่ออนดีแล้วพี่ ออฟไลน์ไว้
หัวมุดลงไปข้างล่างนะ เอ้ยส้มพี่ขอโทษเก็บอัน
ตู้
เอ๊ะน้อย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
เอ้าเขาพี่แคททำไมล่ะกูเนี่ย
เนี่ย
9,000
ลบหัวลบหัวลบหัว ขอเบสหน่อย
พี่แม่ขอแยกห้องหน่อยครับ
ขอเบสหน่อย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเข้าหัวหนอกันแม่งโคตรโหดเลย
โคตร balance เลย
แม่งโคตรนี่เลยอะ
แวว ราคานี้หาย
อยากไปแกล้งบ้างเลย
ลงบอลไม่มีกาทุกรอบ
นี่แม่
คือเราไม่เอากา
พี่แม่น
น่าจะจบตอนเนมิสิแหละต้องพึ่งพวกนั้นละ DPS หลัก
แยกห้องแล้ว โอ้ย ชุดเดียวพี่
เคโอนะ
ระวัง KO
5 วิ
กี่วินะพี่
5 15
โอเค มาแล้วบอกด้วย
3 วิ3 วิกำลังรับ
ถูกแพ้
มาแล้วได้แล้วจะเสร็จแล้ว เอาขาฝังอยู่นะ โดนหัวให้โดนหัว
ระวังระวัง
ไปหมดเลย
เอ้า ดาเมจขึ้นก่อน
ผมไม่แตกผมไม่แตก พุ่งเข้าหัว
ลงหัวก่อนลงหัวก่อนลงหัวก่อน
damage มันขึ้นก่อน
กำลังตัดขาให้ตัดขา
เฮ้ยแต่ขาหลังแตกหมดเลยนะ
ขาหลังแตกหมดเหลือขาหน้า
เอา3 วิ
หัก
กำลังตัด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 ตัดแล้ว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 ไปไปไปโถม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 
ลงมาหัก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 ลงมา
โต๊ะ
หมดแล้วขาหมดแล้ว ขาหมดแล้ว
พี่แมนจะเจอไหนวะเสียง หาตัวพี่แมนไม่เจอ
มีกาวดอนปะ
มี
เดี๋ยวพี่อาจจะทองให้หน่อย
เออขอทองหน่อยนะแค่ทอง เฮ้ยตัวน้อย
เฮ้ยก๊อฟมีก๊อฟปะก๊อฟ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 น็อตได้นะก๊อฟน็อตได้นะ
มี
คือแพ้หัวเลยมี
ใครก๊อฟไป
ลูกแพรไม่มีอะไรเลย
มีแต่ไม่มีทอง อ๋อเจอละ ขอทองหน่อย
นี่ไง เก็บเลยเก็บเลย
เนี่ย
แล้วถ่ายรูปแล้วยืนเก๊กแล้วยืนเก๊กแล้ว
เก๊กแล้ว
เฮ้ยเก๊กรอแล้วรอถ่ายรูปแล้วเนี่ย เอาแล้วถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้วหันมาหันมา ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยุคบัง
บังหมดอายุบังหน้าหมด
เอ๊เลย
โอ้ ลงตั้ง
แอบร้อน
สามเหลืองมีสามรูอ่ะสามรูดาวเหลือง
โอ้อะไรนะฟังไม่ทันเดี๋ยวผมไม่ค่อยรู้อะไรพวกเนี้ย
สามรูดาวเหลือง
แกเล่นขาไหนอ่ะ
ดาวแดงมันสี่รูไง
ไอตัวสุดท้ายอ่ะ
พี่เอ๋ยใครมียาใครมียาเขียวอ่ะ ยาเขียว ลืมไปซื้อ
ไวมีอยู่
เดี๋ยวตาหน้าไปหยิบมัน
มีอยู่ตัวเนี่ยเอาหรือเปล่า
ไม่ได้วิ่งเดียวได้เปล่าวิ่งเดียวได้เปล่า
สบายไหนเดี๋ยวตัวอยู่ไหนวิ่งตามไม้ทัน
เดี๋ยวเข้าตัวกลางเข้าตัวกลางเดี๋ยว
พี่เกณฑ์น้ำที่ไอ้ขี่มูอยู่นี่หว่ากู
มาก็ได้นะ
ขี่มูเดียวไม่ได้ขี่มูเดียวไม่ได้
รู้สึกโคตรวิ่งช้าเลย โอ้วิ่ง
บอส
ว่า
ให้บอสที่หนักจะไป
ตอนเมเทโอพยายามแบบตีกันเด้อเดี๋ยวป๊อป
เอาหลุดเฉย
บอสขอเบสหน่อยครับ
พี่มา
เอาเรียบร้อยกูยาวเลย
จ้างมาบระเบิด
หลุดเลยเท่
นี่
ไม่ใช่เอ็นพีพี่ยา
ยาแล้ว
ยาวิ่งอะยาวิ่ง
ไอ้ลูกแพ้แล้วนะ
เฮ้ยไม่ติด
ขายทำไม่เนี่ยขายทำไม่เนี่ย
พี่ตุ้มทำแพ้หอมยังครับพี่ตุ้ม
ได้ยินว่ายาเขียวไหมว่ายาเขียวยาเขียว ตอนนี้แลกตำแหน่งกันแล้ว แลกตำแหน่ง
จ้างผมมาระเบิด
วานเป็นซับแกะซัพพอร์ตหรือแกะแทง โอเค นิ่งเลย
กินตัวใหญ่กินตัวใหญ่
ที่ได้หมดทุกขา
อุ้ยไวมาก
รอบนี้โดนหมดทุกขาเลยอ่ะ
เล็งให้โดนหมดทุกขาเลย
โคตรไว
บัฟหมาหน่อยค่ะ บัฟหมาหน่อย
จังหวะได้แล้วเดี๋ยวเรามีใครไหม
ตัวไหน
ไม่รู้
ถ้าใครใหญ่ที่หัวม็อกบักได้ป่ะพี่
เก้นหอนก็ได้นะเฮ้ย
เฮ้ยตีผิดตัว
หอนก็ได้รอก่อนก็ได้มั้ยยังไม่ขึ้นหรอก หอนปิดหอนปิดหอนปิด
ไม่เจอแกโอ้
ตรงที่มันมีกระจุกยา
แม่ขอเอ็กซ์พีหน่อยครับ
แมว แมวรอแมวทุกแทนหมดแล้ว
ขอเอ็กซ์พีหน่อยครับนี่
หัวก็จะอเมริกาใช่ไหม
ใช่อเมริกา
เมกาคาสิโน
บางทาง
คุณไปหัวนะ
ร้อย ขึ้นมาก
ไหว
ไปกอบได้ปะกอบได้ปะก็หัวได้ปะ
30 วิครับรอไว้
สวยสวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยโดดติด
อ้อมขอบัฟหน่อยบัฟหน่อย
ไปแตกไปเขา
เขาแตกแล้วใช่ไหมเหลือขา
ดิ้นอยากลองเฮ้ยจะบอกว่าให้ลองกินยาทองก่อนไหม
ลองห่อแล้วกินยาทอง
ใช่ใช่
ไปเลย รอบหน้ารอบหน้า
ที่เหลือเป็นไงบ้าง
เฮ้ย เอาใครจะแตกวะ
จะให้เล็มก่อนไหมถ้าเล็มก่อนเดี๋ยวไปดูอีกให้
ตัดได้เลยนะหัวแตกแล้วนี่ตัดได้เลย
แต่แล้วเหรอ
อุ้ยเฟล
พี่ตุ้มกี่วีครับเมเทโอ
4 วิ
โอเค น่าตก5 ทีไม่ต้อง6 นาที
จะ ไปตัดขาอะไร รอเลย
ไม่ต้องแล้วเหรอ งั้นไปแล้วนะ งั้นไปแล้วนะ ยัง
อะไรเป็นขาหนึ่ง
ขา
กินยาทองแล้วมันจะหอนแรงขึ้นป่ะพี่
คิดว่ามีผลอะไรมั้งไม่แน่ใจว่ะ
ไม่มีนะมันอาจจะเป็น
ค่าเฮดมันไม่ใช่ damage
7 นาทีแน่ พี่ตุ้มกี่วีครับพี่ตุ้มลงมาแล้ว
รอบัฟก่อนรอบัฟก่อนได้แล้ว
โอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตัวแพ้ท่าซ่า
พุ่งแล้วน่ะก็เวลาก๊อปอะ
แตกปะถ้าแตกก็แอคเลยก็ได้นะ
เดี๋ยว
แตกหมดเลยแตกหมดเลย
ยังเหลือขาหน้า
แล้วทำไมตอนแรกขาหน้ามันโดนเอ้ยขาหน้าไม่โดน
ขาหน้าไม่โดนขาหน้าไม่โดนขาหน้าไม่โดน
5 นาที
ไปแล้วไปแล้ว
เอาอะ
แล้ว
ถ่ายถ่ายถ่ายแคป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 เลย
ไม่ต้องคลิปแล้ว
เดี๋ยว
พี่
มันมีของดี
คือมันต้อง5 นาทีหรือเปล่า
มันมีของดีๆจริงๆว่ะ
ของดีจัด
ของดีอยู่พี่ของดีอยู่เข้ากลาง
ไปเว้ยไปเว้ย
แล้วอย่าง